Mission to The Moon Podcast.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอ็ม เอ็ม Remaster นะครับ อี พี ที่ สามสิบสี่ อันนี้คือ อี พี ที่มีชื่อว่า Psychologist Effect นะฮะเทคนิคการตัดสินใจอย่างไรให้ชนะใจทุกฝ่ายนะครับ
อืม
สวัสดีอ้ำด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่แท็บ
สวัสดีครับอ่า อี พี นี้เนี่ยเราก็บทความมาจาก Medium นะครับที่ชื่อว่า To Become a Good Decision Maker Practice the Psychologist Effect นะฮะวันนี้ก็พูดถึงเรื่องของการตัดสินใจอย่างเฉียบขาดนะครับ
อืม
การที่เอ่อเหมือน ตัดสินใจอย่างมีมีกลยุทธ์นะฮะมันก็ต้องฝึกฝนนะของพวกนี้นะครับ แล้วก็ต้องมีการนำประสบการณ์มาใช้ แล้วก็นำมาทำให้มัน เอ่อเกิดกระบวนการที่ดีขึ้นนะครับ พูดถึงเรื่องการตัดสินใจเนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดามากต้องทำทั้งวันทุกวันอยู่แล้วนะฮะเราตัดสินใจ
ครับ
ตั้งแต่เรื่องเล็กใหญ่ๆเนี่ยทุกวันอยู่แล้วนะครับ เอ่อแล้วก็มันมีอย่างหนึ่งที่คนคนไม่ชอบเลยคือคนที่ไม่ยอมตัดสินใจอะไรเลยนี่คนส่วนใหญ่คนรอบตัวจะไม่ชอบนะฮะหรือว่าโยนภาระการตัดสินใจไปให้คนอื่นนะฮะ
ใช่ อืม
ซึ่งอันนี้มันอาจจะเป็นกับดักสำคัญที่ทำให้เราไม่ได้พัฒนา skill นี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเเรามาหาวิธีการที่จะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจวางกลยุทธ์แล้วก็กล้าตัดสินใจไปด้วยกันนะครับวันนี้เรารวบรวมทักษะมาทั้งหมดสี่ข้อนะครับเพื่อให้ทุกคนไปปรับใช้ในการที่ต้องตัดสินใจแล้วก็ทำให้มันเฉียบขาดมากขึ้นนะครับ
อืม
ข้อที่หนึ่งคือเปรียบเทียบ choice อย่างยุติธรรมใช้เหตุผลนำอารมณ์โอ้นี่ยากมากเลยจะบอกเลยว่านี่ยากมาก
<chuckles> ครับ
นะฮะอันนี้เนี่ยคือโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเปรียบเทียบกับอะไรกันสักอย่างเนี่ย เรามักจะมีความชอบส่วนตัวอยู่ ความชอบของเราเองแต่เราตัดสินใจให้คนอื่นนะบางทีนะฮะถ้าเราตัดสินใจเลือกของเราเองเนี่ยเช่นเราอยากใส่เสื้อสีอะไรเนี่ยก็คงไม่มีใครมายุ่งกับเราถูกไหมก็คุณอยากจะใส่อะไรก็ใส่ไปถูกไหม
อืม ครับ
แต่บางอย่างเนี่ยมันเป็นการตัดสินใจ เพื่อคนอื่นด้วย อ่า
อืม
คราวนี้เนี่ยการฝึกสติให้นำอารมณ์ออกก่อนแล้วเอาเหตุผลมาใช้เนี่ยไม่ตามไปตามกระแสอารมณ์ของเราหรือสภาพแวดล้อมเนี่ยนะครับ ก็ ต้องฝึกเพราะว่ามันมีหลักคิดอยู่นะฮะ
อืม
สิ่งที่เป็นตัวแปรในการตัดสินใจที่จะมาขัดขวางคุณเนี่ยมันมีอยู่สามอย่างคือหนึ่งคือกรอบความคิดเดิมสองอารมณ์ณตอนนั้นสามบริบทณตอนนั้นนะครับ
อืม เป็น
ยกตัวอย่างเช่น
สามข้อสำคัญ
ถ้าถ้าอยู่ในอารมณ์ที่เอ่อโมโหอารมณ์ร้อนอยู่เนี่ยเราอาจจะตัดสินใจโดยการใช้เงินแก้ปัญหา
<chuckles> ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมนึก feel ออกใช่ไหมแบบว่าโอ้ยหงุดหงิดแบบใช้เงินแก้ปัญหาไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ทั้งนั้นที่จริงๆแล้วเนี่ยในสถานการณ์นั้นมันไม่ควรใช้แต่พอเราอารมณ์อารมณ์เราไม่ดีอยู่ เนี่ยฮะเอ่อกรอบความคิดคือความรู้ของเรายกตัวอย่างเช่นหากเราจะตัดสินใจเอ่อ สมมุติว่า ซื้อ ซื้อที่อยู่อาศัยแล้วกันนะ
ครับ
แต่ว่าเราเนี่ยเอ่อมีความรู้ในเชิงของผังเมืองหรือว่าการคมนาคมไม่พอเนี่ย เราก็จะตัดสินใจโดยโดยที่โดยที่มีแค่กรอบเดิมของเราว่าเออเออบ้านมันควรจะต้องแบบนี้เอออยู่ใกล้ถนนแบบนี้แต่ในความจริงแล้วเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเมืองมันเปลี่ยนไปเยอะมากแล้วหรือว่าผังเมืองเปลี่ยนไปแล้วนะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับ
อา ใช่
เพราะฉะนั้นหากอยู่ในสถานการณ์ต้องตัดสินใจเนี่ยเราลองเตือนสติตัวเองด้วยประโยคทำนองนี้ดูว่า หนึ่ง อันที่ควรใช้บ่อยๆเลยคืออารมณ์ตอนนี้ มีหรือไม่มีผลต่อการตัดสินใจของฉันนะครับ
อืม
ข้อสองคือการตัดสินใจของฉันจะมีเหตุและมีผล ไม่ว่าสภาวะจะกดดันแค่ไหนก็ตามใช่ไหม นะฮะ
ครับ
สามคือฉันจะรับฟังโดยไร้อคติต่อผู้พูดและตัดสินใจอย่างเป็นธรรมใช่ไหมนะฮะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
โห เป็นสามข้อที่ยากมากๆเลยนะพี่ทับต้องคอยเตือนตัวเองต้องคอยเตือนตัวเองอยู่เสมอครับแล้วก็
ยากมาก อืม
กรอบความคิดเดิมอ่ะก็ผมว่าถ้าเปรียบเทียบมันก็คือเหมือนกันเป็นน้ำเต็มแก้วเนาะ เออถ้าสมมุติถ้าเราแบบว่า
ใช่
เราแบบติดกับดักตัวเองนะครับกลายเป็นน้ำเต็มแก้วเนี่ยการจะคิดริเริ่มอะไรใหม่ๆยากมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นสามข้อที่พี่แท็บบอกนะครับประโยคสามข้อนั้นลองเอาไปเตือนสติตัวเองดูสำหรับข้อแรกนี้นะครับ
ยากมากยากมาก
มาถึงข้อที่สองครับพี่แท็บก็คือการใช้ภาพตัวเองหรือว่าภาพตัวเองในอนาคตเป็นจุดอ้างอิงในการตัดสินใจครับคือหลายๆครั้งครับเราจะตัดสินใจจาก
ครับ
based on นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเรารู้สึกอะไรนะตอนนั้นแต่ว่าเราไม่ค่อยคิดถึงอนาคตไประยะไกลเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะคนที่มีนิสัยหรือว่าอารมณ์แบบที่ชื่นชอบในการตัดสินใจเร็วด่วนต้องการแก้ปัญหานู่นนี่นั่นทันทีอะไรเงี้ยครับแต่ว่าบางทีเนี่ยถ้าเราลองเตือนตัวเองสักนิดนึงครับว่าในอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างลองมี
อืม อืม
step ที่มากกว่าสองกลายเป็นสามและสี่ดูนะครับเราจะเห็นได้ว่าการตัดสินใจของเราการเคลื่อนไหวของเรามันมันจะมีผลต่อใครบ้างนะครับมันจะมีผลต่ออะไรบ้างโอกาสอะไรหรือว่าแบบการเสียโอกาสอะไรที่จะเกิดขึ้นในอนาคตซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นเหมือน
อืม
logic สั้นๆง่ายๆนะครับที่น่าจะให้ทุกคนนะต้องลองไปฝึกกันลองคิดถึงตัวเองในอนาคตเป็นหลักสมมติถ้าเราเป็นคนนั้น
อืม
คนที่อยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นนะครับและต้องตัดสินใจแบบนั้นดูเนี่ย
อืม
เราจะตัดสินใจไปในทางไหนเพื่อให้เราได้สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเกิดขึ้นนะครับและลองไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือว่าเรื่องใหญ่นะครับแม้แต่การตื่นนอนนะครับการตัดสินใจว่าจะตื่นนอนหรือว่าจะนอนต่อจะตื่นไปวิ่งหรือว่าจะเลือกที่จะอยู่บนเตียงอะไรครับมันมันถ้าเราลองนึกถึงอนาคตดูนะครับตัดสินใจ based on อนาคตว่าเอ้ยฉันอยากหุ่นดีฉันอยากสุขภาพดีมากขึ้น เราจะเลือกไอ้ไอ้ตัวที่มันจะตื่นไปวิ่งครับ
อืม
<laughs> อะไรทำนองนั้น
อันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพ หลายคนอาจจะเคยได้ยินว่าเอ่อเวลาถ้าเราอยากจะหุ่นแบบไหนเนี่ยให้หารูปของดาราหรือใครก็ได้ที่เขาหุ่นแบบนั้นแล้วก็มาแปะไว้ที่ในห้องนะฮะนี่นี่คือเหตุผล
อืม
เพราะว่ามันก่อนที่เราจะ แบบคือบางคือมนุษย์เราใช้อารมณ์ในการดำเนินชีวิตเยอะ บางทีเนี่ยสมมุติยกตัวอย่างนะบางทีเราอาจจะอยากกินแบบขนมหรือว่าไอติม สักสองแท่งเนี่ยไม่ใช่ว่าเราหิวนะฮะเราไม่ได้มีความหิวเลยสักนิดเดียวแต่ว่าอยากกินเฉยๆนึกออกไหมหรือว่าจะแบบหงุดหงิดเรื่องอื่นอยู่ก็เลยคิดว่าการกินทำให้อารมณ์ดีขึ้นเนี่ยแต่พอเราเหลือบไปเห็นในรูปนั้นเพราะว่าเราตั้งใจมากที่จะลดน้ำหนักใช่ไหม เราเหลือบไปเห็นรูปนั้นปุ๊บเนี่ยบางทีมันหยุดได้เพราะว่าเรานึกถึงตัวเองในอนาคตไงว่าเฮ้ยฉันจะอยากจะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นไอ้ที่ฉันที่ถือในมือเนี่ย ไม่ใช่แน่ๆนะครับอันนี้ก็
ครับ
ก็ช่วยเหมือนกันก็ช่วยเหมือนกันเพราะว่ามนุษย์เราเอ่อไม่สามารถที่จะเก็บทุกอย่างไว้ในหัวได้ดังนั้นบางทีเนี่ยมันต้องมีกลยุทธ์พวกนี้ในการช่วยเหมือนกันนะครับ
อืม
ข้อสามฮะข้อสามอารมณ์ชั่ววูบอันตรายที่สุดในการตัดสินใจโอ้อันนี้
โห
นะ
เห็นด้วยเลย <chuckles>
ต้องบอกว่า เห็นตัวอย่างทุกวัน ใช่ไหมอ่ามีตัวอย่างให้ดูทุกวัน
อืม <chuckles> ครับ
นะครับ เอาอ่ะคุยกับอามอนโซเชียลมีเดียเนี่ยก็มีความเป็นอารมณ์ชั่ววูบเยอะนะอ่านะครับ
จริง
ให้คิดแบบนี้เลยนี่หลักการมันคือแบบนี้เลยนะฮะนี่พี่พี่คิดหลักการนี่พี่คิดตลอด จะโพสอะไร
ครับ
ให้คิดเสมอว่าทันทีที่คุณกดโพสต์ปุ๊บ มีคนแคปหน้าจอไว้เสมอ คิดงี้เลย
มีคนส่องเราอยู่ตลอดเวลา
อ่ามีคนต่อและแคปหน้าจอไว้ตลอดเวลา
เออ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าโพสต์ไปแล้วเนี่ยวันสุดกดโพสต์ปุ๊บเนี่ยไม่มีการเอาคืนอีกแล้วอันนี้คืออันที่หนึ่ง
อืม
นะครับ อันที่สอง ออกจากบ้านเมื่อไหร่ นะออกจากบ้านเมื่อไหร่ออกจากพื้นที่ส่วนตัวของเราเมื่อไหร่เนี่ยมีกล้องอยู่ตลอดเวลาให้คิดอย่างนี้เลย
อืม
มีกล้องคอยถ่ายเราอยู่ตลอดเวลา นะครับ
ครับ
คิดสองอันนี้เนี่ย จะช่วยเยอะมากในยุคนี้เพราะเราเห็นแล้วใช่ไหมว่าการทำผิดหนึ่งครั้งบนโซเชียลมีเดียหรือการทำผิดหนึ่งครั้งในที่สาธารณะเนี่ย มันทำลายชีวิตของคนมาเยอะมากละ
จริง
อืม ใช่ไหมหนึ่งโพสต์
เห็นด้วยครับ
หนึ่งวิดีโอยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเราแบบโมโหอย่างเงี้ยแล้วคุณไปหยิบของจะไปทุบรถข้างหน้าเนี่ยแค่วิดีโอนั้นวิดีโอเดียวเนี่ย มันอาจทำให้คุณตกงานหางานทำไม่ได้อีกเอ่อสินค้าคุณไม่มีคนซื้อโดนแบบคือมัน มันไปได้แบบนั้นเลยนะถูกไหม
จริงครับ
อืมโพสต์ก็เช่นเดียวกัน
เพราะว่าเราต้อง เราต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติเนาะ
อืม
คือไอเออ
มากๆในยุคนี้โดยเป็นเป็นพิเศษเลย
ใช่ครับ
นะฮะ อืม
คือคุณทำดีมาร้อยเรื่องอะแต่ว่าถ้าเกิดเรื่องแย่ๆที่เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบซึ่งคุณมีส่วนผิดในเรื่องนั้นๆด้วยนะ
ใช่ อืม
มันเปลี่ยนชีวิตเลย เปลี่ยนทุกอย่างเป็นหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยครับ
อืม
อืม
ขอขออนุญาตยกคำพูดของวอร์เรน บัฟเฟตต์มา วอร์เรน บัฟเฟตต์บอกว่า ชื่อเสียงเนี่ยเป็นของที่ใช้เวลา ยี่สิบ ปีในการสร้างแต่ถูกทำลายได้ภายใน ห้า นาที ถ้าคุณคิดถึงถึงมุมนี้อ่ะ
อืม
คุณจะปฏิบัติตัวเปลี่ยนไปเยอะมาก
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่จริงมากเลยนะ
ครับ
นั้น เอ่อพอเราคิดถึงชื่อเสียงหรือว่าเครดิตของเราเนี่ย credibility ความน่าเชื่อถือของเราเนี่ยมันใช้เวลานานมากในการสร้างแต่มันทำลายได้เร็วมากเพราะฉะนั้นถ้าเรานึกแบบนี้ เราจะคิดเยอะขึ้นเวลาเราจะแสดงอะไรออกไปนะครับโดยเฉพาะอย่างที่บอกในโซเชียลมีเดียและในที่สาธารณะนะสองอันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะครับ
อืม
อ่ะข้อที่สี่คืออะไรครับอ้ำ
เหมือนหลายๆครั้งนะครับที่เราพูดใน Remaster ก็คือทุกการเปลี่ยนแปลงนะครับทุกการแก้ไขหรือว่าการฝึกฝนอะไรบางอย่างเราต้องติดตามความเปลี่ยนแปลงในตัวเองที่เกิดขึ้นนะครับทุกเรื่องราวเนี่ยต้องการ
อืม ใช่
feedback นะครับต้องการการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ติดตามวัดผลแนวทางพัฒนาทิศทางควรจะเป็นในทิศทางใดนะครับอะไรที่ทำได้ดีอะไรที่ทำได้ไม่ดีเนี่ยต้องมาคอยดูแล้วก็ดูตัวเองอยู่เสมอนะครับ reflect
อืม
พยายามทำตัวเองให้เหมือนเป็นกระจกส่องตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าเราจะแก้อะไรดีนะครับเราจะ
ครับ
มุ่งหน้าไปทางไหนหรือแอบสอบถามคนรอบข้างก็ได้นะครับคนที่ทำงานกับเราหน้างานเราหรือว่าแม้แต่คนในครอบครัวครับว่า
อืม
เออเราอะพยายามอยู่นะเรื่องเนี้ยมีอะไรที่เราอยากจะต้องแก้ไขหรือพัฒนาต่อไปอีก แต่ว่าผมเชื่อว่านะคนที่ตัดสินใจ แล้วก็สามารถตัดสินใจได้ดีมีหลักการมีเหตุผลเนี่ย จะทำให้พบเจอกับสิ่งดีๆครับพี่แท็บพบเจอกับสิ่งที่เป็นช้อยส์ที่ดีที่สุด
ใช่
โดยที่คุณน่ะเป็นคนสามารถเลือกมันได้เองนะครับคือหลายๆครั้งอ่ะคนเราอ่ะถามว่าแบบเสียใจมากที่สุดอ่ะเรื่องอะไรคือเราเคยทำคอนเทนต์หนึ่งเนาะพี่แท็บคนอายุสามสิบห้าเสียใจกับอะไรมากที่สุดตลอดชีวิตที่ผ่านมาอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อืม
เรื่องการตัดสินใจผิดเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ใหญ่แบบมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นการตัดสินใจทุกๆวันที่ตื่นมาอยากให้มีสติแล้วก็ประคองสติตัวเองดีๆแล้วก็ให้การตัดสินใจของคุณทุกครั้งเนี่ยเป็นครั้งที่ดีที่สุดนะครับ อืม
ครับ อืมวันนี้ก็น่าจะได้ไอเดียกันไปบ้างสำหรับสี่ข้อนี้ของเราที่ทำให้คุณตัดสินใจได้ดีขึ้นนะครับ
ครับ
อี พี นี้ต้องขอขอบคุณไมโครโฟน Shure นะครับไมโครโฟนมาตรฐานระดับโลกที่เราใช้ทั้งสองคนใช้อยู่เนี่ยนะครับ Shure B Professional สำหรับไมโครโฟนรุ่น เอ็ม วี เจ็ด นะฮะที่เป็นไมโครโฟนสำหรับพอดแคสต์มืออาชีพนะครับ
อืม
ขอบคุณมากนะครับแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast.